เรามาไปต่อนะครับงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วาซั่น ชาแนลนะครับเป็นสื่อกลางในการวิเคราะห์หวยนะครับเข้ามาอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามด้วยนะครับเรามาวิเคราะห์กันต่อไปว่า จะปังเหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่าเอาเลขวิ่งก่อนครับ เลขวิ่งนะครับ หนึ่ง สี่ ห้านะครับเลขวิ่งเนี่ยไม่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียวนะครับ ไม่ว่าจะบนล่างนะครับหนึ่ง สี่ ห้าเนี่ยไม่เคยพลาดนะครับคำว่าเลขวิ่งนะครับเมื่อประกบกันเข้าแล้วจะได้ดังต่อไปนี้นะครับ บนล่างนะครับ บนล่างมาตรงนี้ก่อนครับ บนกันครับ ห้า หก แปด ห้า ห้า เก้า เก้า หก แปด หกนะครับ แปด เก้า สี่ เก้า สี่ แปด หก สี่ สี่ ห้านะครับนี่คือตัวเน้นนะครับวงกลมนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับอย่าลืม นี่คือ งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนครับ มันมากเรามางบน้อยนะครับ งบน้อยนะครับงวดที่ผ่านมาออกงบน้อยนะครับเลขต่ำนะครับดังนั้นก็หก สี่ สี่ ห้า สี่ เก้า แปด ห้า ห้า หกนะครับดูดอกจันเป็นตัวเน้นนะครับถ้าจุดเน้นคือหก สี่ สี่ ห้านะครับไม่น่าพลาดนะครับ นี่คือตัวมองมองไว้ก่อนครับ สนับสนุนให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับนี่คือวาซั่น ชาแนลครับดูสถิติงวดที่ผ่านมาว่า ถูกจริงหรือเปล่านะครับไม่เคยพลาดแม้แต่งวดเดียวนะครับ งวดที่ผ่านมา ถูกไปเลขต่ำนะครับหวยออก ข้างบนนะครับ หนึ่งศูนย์สองข้างล่างศูนย์หกนะครับ วาซั่น ชาแนลให้เลขวิ่งนะครับนี่เลขวิ่งครับ มีไหมสองบนครับ เลขออกข้างล่างออกศูนย์หกมีไหมหกครับ ดูงบนะครับนี่ใครงบน้อยครับคนงบน้อย ออกเลยครับศูนย์หกหกศูนย์นะครับ นี่คือสถิติงวดที่ผ่านมานะครับต่อไป เลขต่ำนะครับแต่ละครั้งแต่ละราคา วาซั่น ชาแนลเนี่ยจะให้เลขสูงเลขต่ำ อันนี้เลขต่ำครับ วิ่งเหมือนเดิมครับหนึ่ง สี่ ห้านะครับวัดงวดนี้ให้สามตัวฟันเป้งๆเลยคือเลขหนึ่งเลขสี่นะครับเป็นตัวเน้นนะครับดูนะครับ ประกบกันเข้าแล้วมีดังต่อไปนี้นะครับบนล่างสี่ สอง ห้า สอง สอง หก แปด สอง สอง เก้านะครับหนึ่ง แปด หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า สี่ หนึ่ง หนึ่ง เก้านะครับวงกลมเป็นตัวหลักครับวกเข้ามาถ้ามันมากนะครับ คนงบน้อยนะครับ หนึ่ง หก หนึ่ง แปด สี่ หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ห้านะครับนี่คือ ตัวที่เราจะต้องพิจารณานะครับ สนับสนุนให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่ว่ากันนะครับ ขัดผ่านไปนะครับ อย่าลืมงบน้อยนะครับ งบน้อย เป็นตัวที่น่าจับตามองนะครับ งวดนี้ หวยออกนะครับ วาชั่น ชาแนล ฟันให้เลยนะครับ บนล่างนะครับ จับตาดูนะครับให้สองตัวคือเลขสูงคือ หกสี่กับสี่ห้านะครับ ถ้าเลขล่างนะครับ สี่กับสี่ห้านี่แหละ ครับ เลขต่ำนะครับวาชั่น ชาแนล ฟันให้เลยนะครับต้องเป็นหนึ่งห้านะครับและก็สี่หนึ่งนะครับนี่คือเลขต่ำครับ สนับสนุนให้ท่านซื้อฉลากกินแบ่งนะครับนี่คือวาชั่น ชาแนลนะครับวาซันวาซันอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะครับเพื่อจะมีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเลยครับสนับสนุนท่านซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น งวดนี้ขอให้แฟนคลับ เอฟ ซี ของวาชั่น ชาแนลนะครับ ถูกหวยเลยเบอร์ปังปังเหมือนงวดที่ผ่านมาวันนี้ขอบคุณสวัสดีครับ